ครับ
สวัสดีครับ
นะครับรอเวลา
กลับมาเจอกันอีกครั้งที่
นะครับหลบร่มหลบแดดอยู่ใน
วัด
วัดอะไรเอ่ย
ศาลาท่านเจ้าคุณก็ได้นะครับอยู่ในศาลาไหนก่อนก็ได้
วัด วัด
นะครับถวายเครื่องสมมาแด่องค์เจ้าพ่อพญาแล
พระธาตุชัยภูมิ
บูชา
นะครับ
นะครับ
ด้านบน
ชุดละเก้าสิบเก้าบาท
เดี๋ยวเราจะไปดู
ไปลุยกันเลย
ที่ไหน
แล้วพิธีข้างล่าง
ด้านใน
วัดพระธาตุ
พระธาตุชัยภูมิ
ชัยภูมิ
แป๊บนึงครับพ่อรอแป๊บ
เดี๋ยวจะไป
สำหรับ
ตรงนี้จะเป็น
จะ
อะไร
บูชา นะครับ
เขาเขียนว่า
แต่นะครับถวาย
ประตู
คุ้มครองรักษา
ประตูไซ
พวกเรา
เห็นไหมไซ
เข้าร่วมพิธีได้เลยนะครับ
ผ่านไปผ่านมาก็ได้ถ่ายภาพกับ ภาพบรรยากาศที่ทางวัดได้จัด ทำขึ้น เพื่อให้
ลาว
พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ที่เข้ามาทำบุญได้ถ่ายภาพเป็นที่
ระทึก
<laughs> ระลึก
นะครับเดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่นะครับ
นี่ครับ
แมวลาว
แป๊บหนึ่งนะครับเจ้าหน้าที่จะพานำกล่าวนะครับอยากให้ท่านอยู่อยากให้ท่านเห็นพิธี
นี่ ด้านบนก็จะมีร่มครับ ช่วงนี้ก็เป็นเดือน
อันศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นพิธีอีสานโบราณ
มกรา
นะครับว่า
คม
จะ เป็นยังไง
นี่ครับ
นะครับจะศักดิ์สิทธิ์แค่ไหน
ก็นักท่องเที่ยวแล้วก็
นะครับร่วมบูชานะครับเครื่องสมมานะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลของตัวท่านเอง
ผู้คนที่เข้ามาทำบุญก็ ทยอยกันมาเรื่อยๆครับ ใช่ไหม
นะครับ เสียเวลาสักหน่อย
อ่ะ ด้านหน้ามีอะไร
นะครับอยากให้อยู่อยากให้เห็นอยากให้รู้อยากให้ร่วมนะครับเพราะว่าพิธีกรรมอันนี้คือเป็นพิธีกรรมที่
มีช้างด้วย
ด้าน
ศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นบางคนอาจจะไม่เคยเห็นว่าเป็นแบบไหนนะครับถวายเครื่องสมมากับองค์เจ้าพ่อพญาแลเป็นแบบไหนนะครับก็
ด้านขวามือก็จะ มีช้าง
แล้ว
คือว่าเขานำ
แต่งเขาแต่ง
ช้างรูปปั้น
เอาศิลปะวัฒนธรรมนะครับมารวมกับ
เป็นแนวอีสาน
เพราะว่า
การสักการะบูชานะครับ
ที่นี่คือจังหวัด
เป็นวิถีประเพณีของชาวชัยภูมิ
ชัยภูมิ
ครับผม
นะครับ กราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับ บูชาเครื่องสมมาเจ้าพ่อพญาแลชุดละเก้าสิบเก้าบาทนะครับ
สวัสดิการ
แล้วหนุ่มดูหมวกไว้ให้หน่อย
นี่ครับ
จะถ่ายรูป
อ่า
วันละรอบนะครับมีคนพาทำพิธีวันละรอบแล้วก็เมื่อวานนี้ก็หลายท่านนะครับมาไม่ทันก็รู้สึกเสียใจนะครับ
เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกครั้งด้านบนครับ
เป็นสุขนะครับคิดหวังสิ่งใดให้ได้ดังใจปรารถนาทุกประการนะครับกราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับบูชาเครื่องสมมานะครับ
ตรงนู้นนะสวย
องค์เจ้าพ่อพญาแลนะครับเราจะนำ
ตรงนู้น จะมีจุดถ่ายภาพ
กล่าวและทำพิธีนะครับเป็นประเพณีอีสานโบราณ
ตรงนู้นเขาแขวนอะไร
แขวน
บางท่า อาจจะไม่เคยเห็น
ที่หุงข้าวออก
นะครับอยากให้อยู่อยากให้รู้อยากให้ร่วมอยากให้เห็นนะครับกราบเรียนเชิญทุกท่าน
เขาเรียกว่าหวด
ป๊าป๊า
นะครับกราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับบูชาเครื่องสมมา
นึ่งข้าว
ถ่ายรูป
กับพระคุณเจ้าด้านหน้านะครับเก้าสิบเก้าบาทมีหมอนผ้าขาวม้านะครับเป็น สิ่งที่เป็นมงคลของชาวอีสานนะครับท่านจะเห็น
ด้านนี้ก็จะเป็นหวดนึ่งข้าวที่แขวนไว้ให้นักท่องเที่ยว
ในงานมงคลสมรสงานแต่งงานงานบุญงานบวชนะครับเราจะใช้
ผู้คนที่มาทำบุญ ได้ถ่ายภาพกันครับ
เครื่องสมมาชุดนี้เป็นเครื่อง สมมา ต่อถ้าเป็นงานแต่งงานก็สมมาแก่ญาติผู้ใหญ่นะครับถ้าเป็นงานบวชก็เอาไปร่วมบุญนะครับเพื่อการเป็นการบูชานะครับ คุณงามความดีของพระศาสนานะครับกราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับหยิบดาบหยิบ มาลัยนะครับได้เลย ผู้ใดของตมาฮอดนะครับมาบูชาเครื่องสมมาเจ้าพ่อพญาแลนะครับเพื่อถวาย
อืม
เครื่องสมมาเดี๋ยวเจ้าพ่อพญาแล ว่าเป็นอย่างแม่ อ่านะครับร่วมบูชาเครื่องสมมาเดี๋ยวองค์เจ้าพ่อพญาแลชุดละเก้าสิบเก้าบาท
ครับด้านหน้าของเราก็จะเป็นจุด
นะครับ
ที่ ให้ พุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้มา <coughs> ทำบุญ ด้านหน้าของเราที่ในศาลา นี่ครับ ด้านขวามือ ที่เรามองเห็นอยู่ตรงนี้ <coughs> นะครับ
นั่นเลยถือว่าคนเป็น
ครับเราจะขึ้นไปบริเวณด้านบนของพระธาตุ
พันเป็นพันเวลาเลย อ่ามาเมื่อนี้ก็ถือว่าดีเนี่ยแต่ว่าอยู่
นี่ครับ
กระจัดกระจาย อ่า
ตรงนี้คือด้านบน
บูชาเครื่องสมมาเจ้าพ่อพญาแล
ของ พระธาตุชัยภูมิ
ได้โชคได้ลาภ
ด้านขวามือก็จะเป็น
ผู้เว้าเองนะเมื่อวานนี้ขอพรเจ้าพ่อพญาแลสิเว้าสู่ฟัง
ที่ให้เช่า
ขอพรว่าเบิกสมบัติมาใช้ได้เมื่อวานนี่
ดอกไม้แล้วก็เครื่องบูชา
ถามเองเลยนะมีแสนหนึ่งเมื่อวานนี่
ก็ วัตถุมงคลบูชาต่างๆ
ขอว่าขอ
เดี๋ยวเราจะไปดู
อ่าโม่ใส่โม่หาโม่บอกโม่ปากบ่ดีสังเกตรถ
บริเวณด้านนอก ของ
ผู้ใดเฮ็ดบุญมักไปเฮ็ดผู้เดียวเฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดผู้เดียวสังเกตเบิ่งเจ้าของดีกับหลาน
เอ่อ ด้านบน ขององค์พระธาตุกันว่าบริเวณรอบๆที่
ไปบอกกับผู้ใดเขาก็บ่ค่อยอยากเว้านำ
เป็นจุด
เมื่อนี้เขามาแก้กรรม
ให้ ยาว
เอ่อมาขอขมา
นี่ครับก็เป็นจุดให้
เอ่อองค์เจ้าพ่อเฮา เจ้าพ่อเฮาดลบันดาลโชคบันดาลลาภ
พุทธศาสนิกชนที่มาทำบุญได้ถ่ายภาพ
บันดาลยศ
ชมวิวเป็น
สมบัติอีพอเฮานั่งสูงเชิญเชิญองค์แห่ง
ที่ ระลึก
เบิ่งแต่หน้าเท่านี้กับเพิ่นก็ผู้ดีก็แห้งแล้วส่วนคนเกิดพันเบิ่งหน้าเพิ่นเพิ่นผู้ดีเพิ่นก็บ่เป็น สะออนหลายสะออนบารมีเพิ่นหลามเอว กุมพันและเหลวลำถวย
ครับบริเวณด้านบนพระธาตุก็จะเป็น
ตระกูลวิญญาณ อันพนมตนในมันทางพญายมราชเจ้าตนหอคดี
พื้นที่ที่มี บริเวณ
ทางนางธรณีนางแนบน้ำทั่วทุกกำนางหน่อยเมฆลาอันหักษาอยู่
รอบๆก็จะมีหลังคา ที่เป็น
ในมนุษย์สุดแห่งของเมืองคนในวังมนและยานน้ำ
ให้นัก ท่องเที่ยวพุทธศาสนิกชน ได้
อันหักษาอยู่ในภูผาป่าไม้ในภูผาหินผา
กราบไหว้บูชาพระพุทธรูปที่อยู่ใต้
อันหักษาอยู่มหาในโกโพส
ชายคาใต้หลังคาที่
ี อันสถิตอยู่
มีไว้รอบๆองค์พระธาตุ
สถิตอยู่ในประเทศธานีจันทบุรีศรีหลังสางหลวงกวงและหลวงน
ได้เข้ามาบูชากราบไหว้ องค์พระธาตุแล้วก็พระพุทธรูปต่างๆที่
ี ใต้วิธีและพระใดพระดังกำไฟซ้ายกรุงศรีอโยธยา
ได้ประดิษฐานอยู่ รอบๆองค์พระธาตุครับ
กำไฟขัวแดนแก้วเป็นเขตตนอยู่ประเทศแห่งห้องอาณา
นะครับก็มีหนูน้อยที่ใส่ชุดสวยๆเข้ามาถ่ายภาพเราจะเดิน
บัดนี้ฟงขาทั้งหลายไหมอันเส้นเทพพโยดาเจ้าทั้งหลาย
ไปดูบริเวณด้านหน้าขององค์พระธาตุ
หมายมีตนว่าสั่งสองน้องสามอาหังสีอาลาพุทธมนุษย์กุมพัน
บ้างว่า มี อะไรบ้าง
สันตัพพยักอารักขาตนที่รักษา
นี่ครับ ทางด้านในขององค์พระธาตุ
สิงสถิตอยู่พระธาตุพนมบรมเจดีย์ศรีสถานหลวงเป็นเจ้า
ก็จะ ประดิษฐานเอ่อ น่าจะเป็น
บัดนี้จงพระเจ้าทั้งหลายพร้อมกันมาได้ด้วยใจถือเครื่องสมมามาสมมาองค์เจ้าพ่อพญาเนตรขออัญเชิญเทพประโยดาเจ้าทั้งหลายในเมืองโลกจักรวาลจึงได้พร้อมใจกัน
เอ่อองค์พระบรมสารีริกธาตุหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจครับ เดี๋ยวเราจะ เข้าไปดูด้านในกันครับ
เสด็จลงมาในพิธีรวมเป็นสักขีพยานว่าลูกหลาน ได้เอาเครื่องสมมามาสักการะต่อองค์เจ้าพ่อพญาเนตรตลอดถึงเทพพโยดาเจ้าทั้งหลาย
นะครับ ด้านในก็ขององค์พระธาตุก็จะเป็น ประมาณนี้ครับ ประตูทางเข้าขององค์พระธาตุก็จะมีรอบๆก็จะมีทั้งสี่ด้าน
มาร่วมอนุโมทนาแก่ของขาเพื่อเป็นสิริสวัสดีมงคลทุกทุกตนทุกองค์ก็
เราก็จะขอ กราบบูชาองค์
กาเท
พระธาตุก่อน ครับ
อาวานะโมพร้อมกันสามจบเด้อ
เรากลับมาเจอกันอีกครั้งครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะ ปัทวีคงคา
ครับบริเวณด้านในขององค์พระธาตุก็จะประดิษฐาน
พระภูมิเทวา ธรณีเทวา
เอ่อน่าจะเป็นพระบรมสารีริกธาตุท่าน
พญาแลเทวา
นี่ครับ ที่เราเห็นอยู่ด้านบนตรงนี้แล้วก็รอบๆตามผนัง
ขมามิหัง ตติยัมปี
ก็จะมี
อิติสุขโต
พระพุทธรูปองค์เล็กๆ ตั้งเรียงรายอยู่รอบๆครับ
อะระหังพุทโธ
นี่ครับ
นะโมพุทธายะ
บริเวณรอบๆของเอ่อ
ปัทวีคงคา พระภูมิเทวา ธรณีเทวา
เจดีย์ที่ครอบองค์พระธาตุแห่งนี้
พญาแล เทวา
เดี๋ยว
ข
เราจะ
มามิหัง
ลงไปด้านล่างครับ
กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม ที่ข้าพเจ้า ได้เคยล่วงเกิน ได้เคยล่วงล้ำ ประมาทพลาดพลั้ง ต่อองค์เจ้าพ่อพญาแล ทั้งต่อหน้า
บริเวณด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
และลับหลัง ทั้งด้วยกาย ทั้งด้วยวาจา ทั้งด้วยใจ ขอให้องค์เจ้าพ่อพญาแล
ด้านข้างก็กำลังสร้างใหม่
โปรดยกโทษ
มีศาลากำลังสร้างใหม่ครับ
อโหสิกรรม
บริเวณรอบๆก็จะ
ให้แก่ข้าพเจ้า เพื่อถวายเป็น พุทธบูชา ข้าพเจ้า ขอพร แห่งองค์เจ้าพ่อพญาแล สละผู้ใดได้โชคก้อนไผเอาก้อนก็สิได้โชคก้อน เออ มาเอาพี่ก็ได้เด้อเออเป็นละหลวงพี่เพิ่นกันนี่หลวงพี่เพิ่นก็บ่ธรรมดาได้เพิ่นแจกกล้วยนี่
นะครับบริเวณด้านล่างก็จะมีการ
เพิ่นดูดวงแน่นแน่นแน่แม่เพิ่นทักผู้ใดเนี่ย เออเพิ่นทำไม่ออกผู้เจ้าสิรวยเด้อพะนาว่าสามมื้อแล้วถึงลอตเตอรี่แล้วมาแก่หมดหลวงพี่น่ะ
รางวัลที่หนึ่งงวดงวดใดครับ
รางวัลที่หนึ่งงวดบางยา
ทำบุญ
โอเมนโอเมนงวดก่อนพุ่น
เทศเอาพามจือผิดกษัตริย์ล่ะ เออ
ทำพิธีบวงสรวง
ผู้ใดมาทำบุญมื้อนี้ก็โอ้ยสะอ่อนหลายอีแม่บารมีเฮา
องค์เจ้าพ่อพญาแลครับ
อืมทำบุญมื้อนี้มีห้าบาทสิบบาทก็สร้างวัดพระธาตุชัยภูมิได้คือกัน อ่าลูกหลานเจ้าพ่อเพิ่นมาแก้บุญนี่เพิ่นมาแก้บุญอยู่นี่ เพิ่นได้รับโชคหลายผู้ลังคนค้าขายได้กำไรเป็นร้อยล้านพันล้าน อ่าเป็นบริษัทผู้ลังคนเพิ่นปรารถนาโชคลาภลาภร้อยเสียงดวงเพิ่นกะหมานเพิ่นกะเฮง อ่าอยู่บ้านอำเภอบ้านแทนนี่ก็ลูกหลานพระธาตุชัยภูมิคือกันอำเภอแก้งคอนี่ก็ถือว่าอยู่ทางล่างนี่ตรงใกล้ๆในบ้านนั่นก็คือจือ อ่ะ บ้านบ้านเอียงก่อนถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งว่าหันงวดก่อน ชื่อบ้านนั่นก็คือชื่อว่าได้ลูกหลานพระธาตุชัยภูมิคือกันนี่ล่ะ อ่า แต่ว่าผู้เว่าอยู่นี่กันบ่ได้ อันเสียงดวงลอตเตอรี่น้ำเพิ่นแต่ว่าเสียงดวงสอบบรรจุสอบบรรจุติดแล้วเพิ่นเอิ้นบรรจุเลยได้เป็นข้าราชการ เอาเอาเลยเด้อกล้วยเด้อน้ำหลวงพี่หวยมนต์หวยคาถาเสให้เพิ่นน้ำเนี่ยล่ะกินแล้วให้รวยมาเจ้าผู้แขวว่องไก่เกิดโค้งขึ้นไหม เออผู้ผู้ผมดกผมดำก็ให้กลับขึ้นเป็นสาวผู้ผมงอกผมขาวก็ให้ผมดำปีปอด เออผู้ตาฟ้าตาฟางกินแล้วก็เลี้ยวขึ้นทอดสั้นฟ้าเลี้ยวแจ้งหงเห็นทางเด้อ เออไผเป็นสาวน้อยสาวนางก็ให้มีผู้บ่าวไปเป่าเรียนมาขอเด้อเอาให้โชคให้มันในเฮงทุกๆด้านร้อยแปดมงคลร้อยแปด